ค่ะสวัสดีนะคะพบกับเราในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ ขวัญเมืองเราอาบน้ำแล้วนะคะ
มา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 
เตรียมพร้อมแล้ว สวัสดีครับ ขวัญ
ครับลูกครับไปเลยครับ ครับผม
ครับกันเลย
ครับ
ครับสวยๆอืม
วันนี้จะไปงานนะครับ
พ่อจะทำอะไรครับจะไปงานนะคะ ใส่ปลอกคอด้วยนะคะ
สวยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็สีเริ่มซีดแล้วนะ
สวย กระดิ่งหายแล้วใช่ไหมคะ
กระดิ่งทองหายแล้วนะครับ
กระดิ่ง ที่ขวัญจัดการออกแล้วนะคะ อืมก่อนออกงานต้อง ใส่หน่อยนะคะ
เติมโหลครับเติมโหล
อืม เป็นของฝากจาก เอฟ ซี นครสวรรค์นะคะ
นี่ก็
ขอบคุณนะคะ
จะไปงานนะครับวันนี้ไปงาน
โอ้
เอาลูกเอา
อยากไปแล้วครับอยากไปแล้ว
มาเลยใจเย็นนะ เฮ้ย
อยากขึ้นรถแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้รถเราเตรียมพร้อมแล้ว
เออมาเลย ใจเย็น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 
ใจเย็นก่อนเอาจะอยู่หรือเปล่าครับจะรอพ่อไหม เอาย่องย่องย่อง พ่อไม่อยู่ ดูนะครับดูนะครับ มันเรา
ไปไปไป
เอา พอแล้ว เพราะว่าปีนี้เป็นงานแรกนะคะนี่งานแรกของพี่ขวัญเลยนะคะแล้วก็ของซุ้มเราเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ทำธุระก่อนจะถ่ายหรือเปล่าจะอื้อหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ยกหางด้วยอย่าไปปล่อยบนรถนะ
ถอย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  ถอยไปกันเลย
ไปปล่อยด้านนอกก่อน
ถอย
ยกเฉยๆหรือเปล่า
ถอยถอย
เออหนูถอยไปทางนู้นเลยหนูเออถอย
ถอยถอยถอย ถอยอีกถอยไปถอยไป
ถอยอีกถอยอีก
ถอย ถอย ถอยไปเออเอา
เอา อย่าให้ปล่อยแล้วไม่นะ
เอา
ที่เวลาขึ้นรถแล้วยกหาง โอ้
เชื่อใจไม่ได้นะครับนี่
อ้าวปกติแล้วครับ ยกเฉพาะเวลาขึ้นรถ
โอ้ นี่คือไปไปไปขึ้นรถ
ที่จะให้ไปทำธุระไม่ทำนะครับ
ขึ้น แต่จะไปทำบนรถเนี่ยผมคิดว่านะ
ไป อืมถ้าขึ้นรถปั๊บตกออกเลย
ไปขึ้น เออ ขึ้น
อืมนานแล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้เพิ่งได้ขึ้น
เนี่ยเห็นไหม
เออพอขึ้นรถแล้วยกหางแล้วนะคะน่ะ พร้อมที่จะทำธุระบนรถ ผู้จัดการเรานอนเฝ้าแล้วครับ ผู้จัดการกาแฟ แล้วก็ถั่วพูนะคะ วันนี้งานนะคะ ปลายทางของเราอยู่ที่ อำเภอปราสาทนะคะ ที่โรงเรียนปราสาท โรงเรียนคุณครูโซ่นะคะ อ๋อ เสบียงการกินพร้อมนะคะ ทั้งอ้อยแล้วก็หญ้านะคะ เพราะระหว่างการเดินทางต้องกินไปด้วย วันนี้จะเป็นพี่ขวัญเมืองนะคะ ไม่ใช่พี่แซมนะคะ เพราะว่าวันนี้ งานนี้ก็จะมีอ่า การแสดงนะคะ เราต้อง ให้พี่ขวัญนะคะ เกี่ยวกับด้านการแสดง กับคุณพ่อพลายหนุ่มเสกด้วยนะคะ วันนี้ เดินทางไปด้วยกัน
แล้ว
อ๋อดูนะคะว่าพี่ขวัญเราจะทำธุระบนรถหรือเปล่านะคะ หญ้าเราเยอะพอสมควรนะคะ น่าจะกินไปถึงอำเภอปราสาทเลยนะคะนี่ ระยะทางประมาณ แปดสิบเก้าสิบโลได้ไหมพ่อ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าเหรอโอ้ จากนี้ไปอำเภอปราสาทร้อยกว่าโลนะคะ
เอาเลย
ก็น่าจะพอดีละค่ะ กินไปเรื่อยๆ อืม ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงหูดแล้ว ได้เวลาแสดงแล้วนะของ โคชศึกษานะคะ ก่อนจะทำการแสดงก็ เป่าอะไรเสนงเกลียวบ่
อืม
อ่า นี่เสียงเสนงเกลียวนะคะ
ดีใจมากนะครับวันนี้นะ
ดีใจมาก
ถึงจะเป็นงานช่วยก็ดีใจครับ
อืมมันคือการช่วยนะคะ ไปที่โรงเรียนคุณครูโซ่นะคะเออฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปบุก ถิ่นคุณครูโซ่นะคะ
เป็นงานช่วยนะครับช่วยโรงเรียน
งานช่วยโรงเรียนนะคะ เป็น น่าจะเป็นงานประเมินโรงเรียนอะไรสักอย่างนะคะ
ครับ แต่ก็ดีใจมากนะครับ
อืมงานอะไรเราก็ดีใจค่ะ ที่ได้ออกจากบ้าน
ดีใจถึงไม่ได้อะไรก็ได้ออกจากบ้านนะ ที่ดีใจสุดก็จะได้ไปช่วยนักเรียนด้วยช่วยโรงเรียนด้วยนะครับ
อืมช่วยนักเรียน ต้องช่วยไหมคะ หรือว่าใช้เดียว เอา หนึ่งสอง ทำไมไม่มีเสียงเลย โอ้ นี่คือการแสดง ที่สมจริง
อืมลองดูอ่ะ
เอาอะเนาะเจ้าแสดงให้สมจริงเนาะ แต่ถ้าคุณแม่ยกคงไม่ไหวนะคะ อืมเช็คก่อน ผ่านไหม น้ำมันเบรกเบิกเพราะว่ารถเราไม่ได้วิ่งงาน
ผ่านครับเพราะว่าเราเช็คไว้
มา ฝั่งนู้นดิล้อเจ้านะ
เพราะว่าเราเช็คไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปแห่งาน
อ๋อก่อนที่จะไปอะไรนะจังหวัดตากใช่ไหม
ใช่ครับเช็คไว้เรียบร้อยแล้ว
เช็คสภาพรถไว้ว่าจะไปจังหวัดตากนะคะแต่ว่า โดนยกเลิกนะคะเนี่ยงานแรกนะคะตั้งแต่จังหวัดตากมา ระยะทางยาวไกลเหลือเกินข้ามปีมา
ถ้าโรงเรียนไม่จัดสงสัยจะไม่ไปหรอกครับ
อ่า <laughs> อ่าติดต่อมาได้นะคะใครมีบุญมีงานนี่นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะรับแห่งานพิธีต่างๆนะคะศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ ห้า แปดนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 แปด สอง เก้า สาม หกนะคะนี่ ไอโซนเรายินดีบริการนะคะนุ่นนั่งช้างรอเลยนะคะ
นั่งช้างนอนรอนั่งรอนะครับ
อ่า จัดเต็มให้นะคะ ทีมงานเรา ทั้ง ช้างทั้งควานนะคะแต่งองค์ทรงเครื่อง อยากได้แบบไหน
ไม่ต้องพูดมากนะครับแค่เห็นแต่แล้วก็จัดเต็มแล้วนะครับรถ
อืม อ่าแค่เห็นรถก็จัดเต็มแล้วนะคะหนูทั้งด้านการแสดง อืมนะคะการแสดงก็มี สนใจแบบไหนก็ติดต่อเรามาได้นะคะ ทั้งการแสดงการแห่อ่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันนะคะ อ่าตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางแล้วนะคะ ทุกอย่าง ก่อนสัมภาระทั้งช้างทั้ง เสื้อผ้าที่หลับที่นอนก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางไปแล้ว อำเภอปราสาทนะคะวันนี้
มาครับมา
โอ้นะครับ น้ำดื่ม โอ้ย ขึ้นไม่ได้ ถวายครูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรารับอันนี้เนาะ
ครับผม
นี่นี่กระเป๋าก่อน อ่าก่อนเดินทางเราก็ไหว้แม่ย่านางก่อนนะคะทุกครั้ง ที่จะเดินทางนะคะ
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้แม่ย่านางนะคะ หรือว่าครูบาอาจารย์ในบนรถนะคะ ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองตลอดการเดินทางนะคะ สังเกตว่าจะเยอะมากนะคะ โอ้ ไม่หนาวใช่ไหมครับนี่ มีพัดลมน้อยด้วยนะคะตอนนี้ เพราะว่าอะไรคะ
กันกันฝนครับ
กันฝน กระจกคุณทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ไปมองทางครับ
อืม เพราะว่าอะไรคะถึงได้เจาะแบบนั้น
มันไม่ได้เป็นไรครับก็
เหรอ
เจาะไว้ เผื่อเวลาปิดอย่างนี้นะครับ
เมื่อว่ากระจก
ไม่คิด
ปิดไม่ได้นะคะ เปิดไม่ได้ อ่า นี่ก็ ออกจากศูนย์แล้วนะคะ ตอนนี้ออกจากบ้านแล้ว ยังไม่ออกจากศูนย์นะคะ งานแรกของปีนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนเขางานแรกสองสามงานแล้วนะคะ เรางานแรกนะคะปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีมีอะไรคิดมาก
ไม่มีอะไรคิดมาก
งานแรกก็เป็นงานช่วยนะครับ
งานช่วยนะคะ เรายินดีค่ะ ยินดี
ยินดีช่วยโรงเรียนนะครับ
ช่วยได้ทุกงานค่ะ ขอให้บอก
นี่เป็นงานประเมินโรงเรียนนะครับวันนี้นะครับ
งานประเมินโรงเรียน
ครับก็
โรงเรียน ที่อำเภอปราสาทนะคะ
จะมี ก็อยากให้มีช้างเพราะว่าเป็นเมืองช้างนะครับ
อืม เมืองช้างก็ต้องมีช้าง
คุณครูก็บอกว่า รู้จักกันนะครับครูโซ่นะครับ
อืม ไปช่วยงานครูโซ่นะคะ ถ้ายังไงเราก็ อ่า เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากโครงการด้วยนะคะ
การ
โครงการสร้างโรงพักช้าง
การแสดงด้วยนะครับ
อืม รอติดตามกันด้วยนะคะ ฝากติดตาม ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ